สวัสดีวันพุธสีเขียวเนาะจ้าวันพุธสีเขียวป๊าดมาเฮ็ดอีหยังเนี่ยมากินหยังเนี่ย องุ่น แอปเปิลเขียว น้ำปลาหวานพี่น้อง <laughs> น้ำปลาหวานของเพื่อนวิกกี้เนาะ ขออันขออัน ขอบอกขอบอกเพื่อนว่าอันเพื่อนใส่อัน พริกพริกป่นลงไปอีก <laughs> อยากแบบเผ็ดๆนั่นนะพี่น้อง หั่นแหละเอ่อหลายคนสิว่าเอ้าคือบ่เห็นครอบครัวของพี่แอนน้องแอนกินผลไม้เลย สิบอกไผที่ติดตามแม่บ้านการรีวิวอาหาร ประจำสัปดาห์มีเทิงผลไม้แล้วก็มีเทิงผักเด้อจ้ะส่วนมากสิซื้อสิซื้อส้มสิซื้อแอปเปิล และสิซื้อองุ่นในบางเทื่อเนาะจ้ะเพราะว่าองุ่นนี่ค่อนข้างสิแพง แพงแฮงในกล่องนึงนี่สามสิบสี่ สามสิบห้าโครนถือว่าแพงแฮงแต่เมื่อวานนี่ไปได้สิบแปดโครนโอ้เมื่อวานอ่า อาทิตย์ที่แล้วไปได้สิบแปดโครนต่อต่อกล่องหนึ่งก็เลยเอามาสองกล่องจ้ะ เป็นหยังที่สิบ่เคยเห็นหมู่ข่อยกินกินกินผลไม้ทั้งที่กินอยู่เป็นประจำทุกมื้อเนาะพี่น้องก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ซื้อมาเพราะเหตุผลก็คือให้หนุ่มๆห่อไปโรงเรียนห่อไปกินยามว่างในโรงเรียนเวลาพักเบรกแบบสั้นๆจังซี่นะเพิ่นก็สิห่อแบบห่อแตงห่อแอปเปิลเขียวห่อกล้วยห่อ โยเกิร์ตไปกินจังซี่นะจังแมทธิวกับอเล็กจังซี่เพิ่นสิห่อห่อเป็นประจำจังซี่นะแล้ว แล้วเฮาบ่ได้กินเป็นอาหารหลักพี่น้องมันก็เลยบ่ได้กินที่สิโชว์ให้ทุกคนได้ได้เห็นคือการกินอาหารอาหารหลักอาหารแลงอาหารเที่ยงอหย่างประมาณนี้จ้ะอันนี้กินคือกินแค่ยามว่างจ้ะผลไม้ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย ลงคลิปวิดีโอปานใดก็สิมาบอกกันผู้ที่ถามมาเนาะจ้ะก็คือกินจ้ะกินยามว่างหลังจากที่กินข้าวเที่ยงข้าวแลงเสร็จแล้วก็สิเอามากัดคนละหน่วยสองหน่วยอหย่างประมาณนี้จะเป็นเป็นยามว่างมากกว่าเนาะผลไม้นะแต่กินทุกสัปดาห์ซื้อทุกสัปดาห์กินทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละก็เลยได้แอปเปิลเขียวกับแอปแอปเปิลเขียวกับองุ่นมากินเด้พี่น้อง แล้วก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะหลายคนเพิ่นเป็นห่วงว่า น้องแอนพี่แอน บ่ได้เฮ็ดงานน่ะ แล้วสิมีเงินเกษียณอายุกับเขาบ่ยามแก่เฒ่าว่าซั่น ขอบคุณสำหรับคำถามเด้อจ้ะขอบคุณที่เป็นห่วงกัน เดี๋ยวกินก่อน สิบอกว่า ไผที่ติดตามก็สิบอกว่าสิบอกอีกแล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดงานมาทั้งหมดเจ็ดปีเนาะพี่น้อง อยู่นอร์เวย์มาทั้งหมดสิบปีเฮ็ดงานทั้งหมดเจ็ดปี เฮ็ดงานทั้งหมดเจ็ดปี เสียภาษีเดือนละสิบเอ่อหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพัน ต่อเดือนเฉพาะภาษีเนาะจะว่าแม่บ้านเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดงานค่อนข้างหลายเพราะว่าเป็นงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เงินเดือนสูงตามหน้าที่การงานเฮานำ มันก็เลยเสียภาษีอยู่ประมาณนี้จ้ะหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองบางเดือนก็ย่อนย่อนไปหมื่นสามเลยจังซี่นะจ๊ะเฉพาะภาษี เอ่อเฮ็ดงานเจ็ดปีเขาได้จัดเขาเสียภาษีให้รัฐบาลแล้วเขาก็ได้จัดแจงระบบของเขาละจ้ะเขาเออเงินหมื่นหนึ่งจากเขานี่เงินหมื่นหนึ่งหมื่นสองจากเขานี่ อันเขาก็จัดแจงให้แล้วแหละไปเก็บในบำเหน็จบำนาญเฮาเนาะพี่น้องไปเก็บในบำเหน็จบำนาญเฮา แล้วก็ แยกส่วนไปซอยรัฐบาลซอยกองนั่นกองนี่กองทุนหยังจังซี่นะจ๊ะเงินภาษีเฮาน่ะ หลักสำคัญเลยคือเขาเก็บเก็บเป็นเงินอ่าเกษียณอายุให้เฮาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วจังซี่นะเฮ็ดงานเจ็ดปี เฮาก็ได้เป็นเอ่อเขาก็สิมีใบมาทุกๆหกเดือน รู้สึกว่า ใบมาจากบริษัทเอ่อที่เขาเฮ็ดบำเหน็จบำนาญเนี่ยรู้สึกว่าเขาสิส่งให้ปีละสองครั้งก็คือหกเดือนเขาสิเขาสิรวบยอดมาให้เฮาว่าเออเฮาสะสมเงินเกษียณอายุได้เท่าใดแล้วจังซี่นะแล้วก็ ประมาณสองสองเทื่อต่อต่อปีที่เขาสิส่งให้เฮาเบิ่งรายละเอียดของเฮาเองว่าเออเฮาเฮ็ดระยะเวลางานประมาณนี้ถึงประมาณนี้ปีนึงเฮาได้เก็บส่วนเงินเกษียณอายุให้เฮาปานใดแล้วอีหยังประมาณนี้จ้ะซึ่งเฮาเฮ็ดงานอยู่เจ็ดปี แล้วก็หยุดเลยเนาะจ้ะหยุดได้ย้ายมาอยู่สวีเดนเนาะพี่น้อง อ่ะเจ็ดปีนั่นข้อยคิดว่าข้อยได้จากประเทศนอร์เวย์งาเงินเป็นเงินบำเหน็จจ้ะพี่น้องบ่แม่นเงินบำนาญเนาะจ้ะก็คือเป็นเงินก้อนที่ เขาเห็นแล้วว่าเออเฮาเขาสามารถเอาเงินก้อนให้เฮาได้จังซี่นะบ่จ่ายเป็นเงินเดือนคือเงินบำนาญจังซี่เขาก็สิเอาเงินก้อนให้เฮาในในระยะเวลาที่ครบกำหนดอีหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ พอย้ายมาอยู่สวีเดนแม่นบ่จ้ะย้ายมาอยู่สวีเดนหลายๆคนก็ฮู้ที่ผู้ที่ติดตามเอ่อเฮาก็เฮ็ด YouTube เนาะพี่น้อง กินก่อน เฮาเฮ็ด YouTube บัดนี้นะ รายได้จาก YouTube หลายคนก็ฮู้ว่า พอมีรายได้แหน่จักหน่อยจาก YouTube เนาะจ้ะ บางเดือนได้บางเดือนบ่ได้จังซี่ แล้วเฮาได้เสียภาษีบ่ ต้องบอกจังซี่ว่าอ่าพี่แอนน้องแอนได้ติดต่อสรรพากรของ สวีเดนแล้วเนาะของที่อยู่ในเมืองที่เฮาอยู่จังซี่นะจ๊ะ เพิ่นให้เฮาก็ชี้แจงไปว่าเออ เฮาเฮ็ดงานอ่า งานแบบ hobby น่ะนะพี่น้อง hobby ก็คือเป็นเป็นงานอดิเรกงาน งานอดิเรกเฮาอยู่บ้านเฮาเฮ็ด YouTube เฮาเฮ็ดช่องอิหยังประมาณนี้รายได้จากอ่าจากช่องน่ะ เอ่อพอสิยื่นเรื่องที่สิเสียภาษีได้บ่อิหยังประมาณนี้เพิ่นก็ให้ให้ข้อข้ออันนี้เฮามาว่าเออถ้ารายได้ ให้กลับไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมันสิมีรายละเอียดในหน้าช่องที่เอ่อหน้าหน้าหน้าของสรรพากรอยู่แล้วว่า ไผที่เฮ็ดงานใดกับบริษัทหรือว่างานส่วนตัวหรือว่างานอีหยังจังซี่มันสิมีรายได้จำกัดอยู่แล้วว่า รายได้ขั้นต่ำต่อปีน่ะเฮาต้องเสียภาษีหรือเปล่าเนาะพี่น้องส่วนของข่อยข่อยข่อยได้คุยกับเพิ่นแล้วแล้วก็ได้มาอ่านหน้าที่เพิ่นยื่นมาให้ว่าเออเป็น หก บี หก บี Tier ทู หก บี Tier ทู ก็คือเป็นเป็นภาษีอันการจ่ายภาษีแบบ เป็นงานอดิเรกของเฮาจังซี่นะจ๊ะ เอ่อขั้นต่ำต่อปีนี่เพิ่นให้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน น้อยๆนี่จ้ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาได้ สองหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปน้อยๆตามที่เขากำหนดเป็นรายได้ขั้นต่ำที่ต้องเสียภาษี พี่แอนน้องแอนต้องเสียภาษีเด้อถ้าสมมุติว่าได้ สองหมื่นแปดพัน ต่อปีรายได้จากการ การเฮ็ดอันช่องได้แค่ สองหมื่นแปดพัน ต่อปีเฮาก็บ่จำเป็นต้องเสียภาษีเด้อเพราะเพิ่นกำหนดมาว่า สองหมื่นเก้าพัน กว่าน้อยๆนี่แหละจ้ะ เสร็จแล้วว่าเอ่อ ข่อยเลยถามเพิ่นว่าการเสียภาษีของเฮาน่ะ เอ่อ ในอนาคตน่ะเฮาสิได้เงินบำนาญบ่เงินบำเหน็จบำนาญบ่เพิ่นบอกว่าถ้าเสียแบบที่เฮาไปปรึกษาเพิ่นนี่ได้เด้อพี่น้องได้เด้ออ่า ก็เลยที่ก็เลยเป็นว่าปีสองพันสิบแปด พี่แอนน้องแอนมีรายได้เกิน สองหมื่นเก้าพัน เนาะพี่น้องมีรายได้เกิน สองหมื่นเก้าพัน น้อยๆเสร็จแล้วแม่บ้านนี่พี่แอนน้องแอนนี่ต้องเสียภาษีเด้อจ้ะแต่ว่าเอ่อเพิ่นกำหนดให้ยื่นเรื่อง เข้าสรรพากรนี่รู้สึกว่าสี่เดือน เมษาถึงพฤษภานี่จ้ะสองเดือนนี่จ้ะเพราะว่าพอเข้ามาอินเทอร์เน็ตแล้วหน้ามันยังบ่ทันเปิดว่าให้เฮายื่นเรื่องเขียนเรื่องเขายื่นจังซี่น่ะจ้ะก็เลยเพิ่นบอกว่าอ๋อมันสิประมาณเดือนเดือน เมษาพฤษภาให้เฮายื่นเรื่องจังซี่นะ กินความ แล้วทีนี้ก็ สรุปก็คือสิได้เสียภาษีปีสองพันสิบแปดเด้อจ้ะของของพี่แอนน้องแอนเพราะว่าสิเขียนรายละเอียดลงไปนำว่าเออเฮาขายแคบหมูปีที่แล้วน่ะ เฮามีรายได้ในการขายแคบหมูเท่าใดนำก็สิเอาร่วมร่วมกับรายได้ที่เฮา ที่เฮาเฮ็ดอันช่องไปนำจังซี่น่ะจ้ะก็เป็นรายได้แบบ งานอดิเรกเฮาประมาณนี้จ้ะ อ่า แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อบ่ต้องห่วงห่วงเอ่อ ขอบคุณที่ห่วงกันเนาะจ้ะก็หลายคนเพิ่นก็อยากรู้ว่าสาระน่ารู้ในการเสียภาษีการที่เฮาอยู่บ้านเฮามีรายได้แบบนี้เฮาต้องเสียภาษีบ่เฮาต้องยื่นภาษีบ่ให้เขาไปอ่านรายละเอียดหรือว่าคันอ่านรายละเอียดบ่รู้ให้โทรไปถามสรรพากรเลยว่าเฮาต้องการความรู้แบบนี้ในในงานที่เฮาเฮ็ดอยู่จังซี่เพิ่นก็สิให้คำปรึกษาที่ดีเนาะจ้ะสรรพากรน่ะหนึ่งแล้วเฮาเปิดเผยตัวตนของเฮาเองในในสรรพากรเพิ่นก็สิมีรายละเอียดของเฮาเลยว่าไผโทรไปอิหยังประมาณนี้จ้ะแล้วก็เพิ่นก็สิให้คำปรึกษาในด้าน การเสียภาษีหรือการอยากสิยื่นภาษีเสียในงานงานนั้นที่เฮาเฮ็ดจังซี่นะจ๊ะส่วนแม่บ้านนั่นได้คุยกับเพิ่นดุนะจ๊ะบางเทื่อให้ให้ให้สามีโทรไปแน่บางเทื่อเฮาก็ไปหาเพิ่นแน่จังซี่นะเพื่อไปถามเพราะว่าบ่อยากเป็น บ่อยากเป็นประชาชนที่เอาเปรียบเอาเปรียบคนเฮ็ดงานอ่าอ่าคนสวีเดนนำกันเองจังซี่หมายถึงว่าเฮาถึงเฮาสิเป็นคนต่างดาวแต่เฮาซื่อสัตย์ในอาชีพของเฮาหมายถึงพอเฮามีรายได้เฮาก็อยากที่สิ ซอยประประประเทศของเขาแล้วก็มีผลประโยชน์ให้เฮาในอนาคตนำจังซี่นะจ๊ะก็ก็บ่ต้องห่วงเด้อจ้ะในอนาคตคันว่า อ่าเฮามีรายได้ส่ำใดเฮาก็สิยื่นยื่นยื่นสรรพากรเสียภาษีส่ำนั้นแหละจ้ะตามรายได้ของเฮาเนาะ อันนี้บ่ต้องห่วงเพราะว่า พี่แอนน้องแอนเป็นคนซื่อสัตย์ในในในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่บ่เอาเปรียบ เพราะว่าหยังฮู้บ่จ้ะ ถึงเฮาสิเลี่ยงภาษีได้จั่งใด เขาก็ตามเฮาเจออยู่นั่น เขาก็ตามเฮาเจอดูได้สักวันหนึ่งเฮาสิเลี่ยงไปทางใดเฮาก็บ่ต้องไปเลี่ยงดอกจ้าเพราะว่าคันว่ามันย้อนหลังมานี่เฮ้อสิมีเงินให้เขาบ่ส่ำนั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่า เงินภาษีน่ะจ้ะบ่ว่าเจ้าสิเสียน้อยเสียหลาย มันถูกจำแนกแยกออกไปหลายๆส่วนของรัฐบาลอยู่แล้วเช่น การ อ่าการเอ่อการเฮาไปหาหมอเฮาเสียค่าธรรมเนียมอิหยังจั่งซี้ก็คือเป็นการรักษาจากรัฐบาลที่บ่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะแยะปานใดอิหยังจั่งซี้ก็คือเฮาสะสมไปแล้วจั่งซี้นะจ๊ะก็คือเฮาจ่ายให้ตัวเองไปแล้ว แล้วก็เขาไปจำแยกออกเป็นส่วนเป็นส่วนค่ารักษาพยาบาลอยู่นี่ก็เลยบ่ได้ว่าเป็นการเป็นการรักษาพยาบาลที่สูงเพราะว่าเฮาได้จ่ายจ่ายภาษีไปแล้วจ้ะแล้วเขาแยกส่วนส่วนส่วนให้เฮาหมดแล้วจั่งซี้นะ นั่นล่ะ อิหยังก็ตาม สิเสียน้อยเสียหลาย พี่แอนน้องแอนยินดีที่สิเสียให้ รัฐบาล หากเป็นหากเงินของเฮาเงินภาษีเล็กๆน้อยๆของเฮาจากการทำงานงานอดิเรกของเฮา มันสามารถไปซอย ซอยจุดต่างๆได้เฮาก็ยินดีเนาะจ้ะอีกอย่างหนึ่งเลยมันซอยโตเฮาเองนี่แหละในอนาคตเนาะพี่น้องก็คือเงินเงินบำเหน็จบำนาญนั่นแหละจ้ะ สรุปแล้วก็ ปีสองพันสิบแปด ข่อยได้เสียภาษีเด้อจ้าก็เกินเกินเกินรายได้ขั้นต่ำต่อปีเขาอะเนาะก็ต้องเสียจ้านั่นล่ะ <laughs> อืม เอาเงินภาษีนะเฮาแยกส่วนเก็บไปแล้วเนาะจ้าก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยังเนาะพี่น้อง พอถึงเวลาเฮาอาจสิมีจ่ายเลยเพราะว่าเฮาแยกส่วนที่ เฮามีรายได้ เฮามีรายได้ปึ๊บเฮาแยกส่วนออกเป็นเป็นเงินเสียภาษีในส่วนหนึ่งไว้แล้วตั้งแต่ต้นปีอิหยังประมาณนี้จ้ะ ต้นปี พุ่นนะสองพันสิบแปดนะจ๊ะก็คือเก็บไว้สะสมไว้อยู่แล้วกับกับส่วนที่เฮาต้องเสียภาษีก็เลยบ่บ่คิดว่าเจ้าของสิเดือดร้อนในการ ต้อง ต้องหาเงินในการเสียภาษีในปีปีนี้นะจ๊ะก็เลยนั่นล่ะ อืม นั่นแหละจ้าสุผู้สุคนกลับมาเว้าสู่ฟังเนาะบางบางเทื่อก็มีสาระในจักหน่อยเนาะจ้ะแต่ว่าสาระทั้งหลายทั้งมวลก็เป็นสาระที่ ที่เกิดขึ้นจากตัวเองแล้วกันเนาะบางคำอาจสิผิดสิถูกก็ขออภัยผู้รู้ตามที่เคยได้เว้าได้กล่าวกันบ่อยๆเนาะจ้ะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะเวียนเข้ามา ชมคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวสิไปกินต่อซั่นแล้ว